มา ย้อน กล่าวถึงนางวอนซอยคอยพาเทงแล้วเว้าว่า ไปเด้ ฟังคำเอ่ยฟังคำจา เนี่ย ของสามีคือดังผีเป็ดเป่า ลดโอกเก่า โยโซย เนี่ย ไม่ใช่เอ้ยหัวของไข่นั้นนะกับโตฉันนี่จิตจังงามหัวอ่อนเฮงพ่อปานไป เนี่ยโยกันไปต้องน้ำลูกเตือนเสามา ต้องเจอ เนี่ย เนี่ย ไม่ใช่เอ้ย จ๋าเนี่ยเพียง เออชัดเจน โอ้ยน้าแม่ไปไปมีผัวคือข่อย บ่ต้องเอามาเลย อยู่คนเดียว ยังใคร แต่มันเต็มขยัดลงนะอีแม่ มันสิปิวออกเสียดาย น้าแม่ ไปมีผัวคือข่อย บ่ต้องเอามาเลยอยู่คนเดียวยังใครกลัว เตือนเท่ามาหมู่บ้านหมู่เพิ่นได้หัว ตัวอ่อนซอยปะได้ให้สิทน ได้จักพอได้บ่ได้ ไม่ใช่เอ้ยขันที่ได้ตั้งแต่ต้นบ่ดอกเด้อผัว นี่ละเนาะพ่อว่าพอสละผัวผัว ผัวผัวผัว โอ้ยน้าแม่บัดปะยำมาเขา เบากะหวานบ่อายจำหนึ่งเป็นผัวไข่บ่ผัวบอกเจ้าหันยำอยากได้เฮาหวานปันไหวปันตาน เออจะแม่ไข่สั่งถอยหลัง อ้าวน้อแม่ในตอนนั้นบัดน้ำมักเฮาหลายกันเบาหลายบ่อายเบาหนึ่ง ในใจหนึ่งอยากให้ผู้เอาผัวไปเผา เสียวผัวไปเผา เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เราบ่สนใจลูกว่าเขาชอบไม่ไง ใช่ไหมก่อยเครียดแห้ง ตื่นขึ้นมาเว้าแน่ว่าสันไอ้ บังหู แม่งยี่หวายชอบเป็นเทพที่ไม่ใช่เลยก่อยอ่อนซ้อนหลาย โอ้ยน้อแม่เก็บขึ้นมา เออโดดคือคำนกเขาเบาอยากเอาผัวไปเผาเพื่อดังเพ่งนกเขาบ้าน ในใจสองก็ยังคิดเป็นห่วง โอ้ยเป็นเศรษฐี เอเตพ่อใหญ่กวาง ปวงน้ำเงินนับแต่แบ่งนางย้ำเมียว่าเพิ่นเพิ่นเสียงเด้น้อง หนึ่ง เว้าเรื่องเงินเรื่องทองบ่ให้เมียรู้เรื่องขันทำแน่ทำโมโห โศกันไปเถียงกันมาอิ่มละอา จนทอม ย่ำเมียขอเงินใส่ ผัวคอยบ่หัวซาผัวคอยบ่สนใจ เป้าเก็บเมียนกำ แม่ใหญ่เอ้ยลองเบิ่งอีกบ่โดนข่อยและเจ้าสินอนสวมผู้ละแก หนึ่ง ทุกมือนี้ผัวบ่แลกคือเขาบ่คือขังแต่ข้าวเอากันดอกไม้ใหม่ แม่ใหญ่เอ้ยคือจังได้ดังใจ คือจังได้ดังใจ ไปน้ำกันอ่อนตอน อ่อนตอน เป็นแท้ดอกผู้ของเนียง แม่เอ้ยแม่เดี๋ยวนี้นั้นใจอ่อนซอยโลดเป็นทุกข์กันเหลือหลาย แม่ เออเจ็ดกันมาพ่ออยากหนีไปตายให้สวงใจดอกไก่เว้นแนง เว้นอย่างน้อน้อซอยแนงเตือนเกินมา เตือกตีต่อย แม่เอ้ยแม่เลยแม่นสัตว์ก่อนเออ่อนซอยเคยตีขาดอกดาเขา เนียง กำจังมาจองมาของเกี่ยวในสงสารจังได้เที่ยวเที่ยววนสดใส่กำบ่ทันแล้วแถวบ้านเฮาในมี บ้านหนองคาหนองคู่เฮาในมีบ่ นี่บ่แม่ใหญ่
ว่ามันจะเป็นโหบหลายยศติหน่อย
ผัวเจ้าก็ดีแท้เท่านั้นท่า บัดผัวไข่เว้าหยังแน่ว่าสันตบเอาตบเอา แม่เอ้ยแม่เป็นคือกันนี่บ่น้อ ผัว ตีเมียแรงและเศร้าโพดปะโอก กันจนคอย หนึ่ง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